กระโดดใจนะ
สวัสดีเอ้ยไปไหนแล้วอะ
นอนไปแล้วนอนกลัว
ตกใจเลยเนาะพากันไปฮ้องโฮอยู่ใกล้ๆ
เอาเหรอ ก็ใช่นะสิ
ก็เบาๆสิลูก เขาก็กลัวอยู่
อุ้ยตัวใหญ่
จริงเหรอหนูไม่กล้าไปเดี๋ยวหนูตก เอารูปมาให้ดูด้วย จะไปตรงนี้แหละ ไปตรงนี้ อักปะ
ตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
นี่น่าจะเป็น
เห็นในกล้องอย่างเดียวอะทำไมไม่เห็น
กิ้งก่าทลายโลกหรือกระปอมก่าม่างโลกนะครับ ตัวเริ่มเลยครับ
ว้า ว ตัวแม่หรือว่าตัวพ่อ
บิ๊กบึ๊บบิ๊กบิ๊ก
แม่หรือพ่อเนี่ย โอ้โห
น่าจะเป็นแม่นะ ตัวใหญ่ไหมครับ
เห็นวะเห็นวะ
นี่เราซูมเข้าไปให้ดูชัดๆแล้วก็ย่อเท่าเดิม
ทุกคนอย่าลืมติดตามช่องกอนกายกับผม
อ้าวนี่น่าจะเป็นลูกของเขาอีกตัวหนึ่งนะครับ เยอะมากเลย
แต่ว่าเขาอยู่คนละที่อ่ะ
สวยมากสีเขียวสวยจังเลย
เนาะ
สวยจริงๆ
ตัวนั้นที่เราไปเจอเมื่อกี้คือตัวพ่อหรือตัวแม่คะ
น่าจะตัวแม่ครับ
อ๋อตัวแม่ตัวพ่อหายไปไหนคะ
แม่ของมัน พ่อน่าจะแอบอยู่ไม่กล้าออกมา โอ้โหสวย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 
ปกติถ้าเป็นถ้าเป็นตัวพ่อเนี่ยจะต้องกล้าหาญไม่ใช่เหรอ ใช่มันกำลังเอ่มออกกำลังกายอยู่นะคะ ตอนนี้ น้อนกำลังออกกำลังกายอยู่โอ้โห อะไรอะ